มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อยากเป็นเศรษฐีจดเลขด่วนค่ะ ธูปปู่แม่น้ำหนึ่งให้โชคมาแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่ง งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่น้ำหนึ่ง พิยดาธนโชติจินดาเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยเลขธูปนะคะ แม่น้ำหนึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเจ้ามือใบ้หวยที่โด่งดังและแม่นยำสุดๆในประเทศไทย นาทีนี้ก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งงวดล่าสุดนะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม่น้ำหนึ่งนะคะได้ให้เลขเด็ด ศูนย์แปด ฟัน ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์แปด และเน้นๆ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด และ เก้าหกสอง ส่วนเลขธูปก็คือ แปดเจ็ดสาม ค่ะ ล่าสุดวันนี้ทางด้านแม่น้ำหนึ่งนะคะ ได้เฉลยเลขเด็ด เลขธูปออกมาแล้วได้แก่ ห้า และ สาม เน้นๆงวดนี้คือ ห้า ส่วนเลขสองตัว แม่น้ำหนึ่งให้ ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์ ขณะที่เลขสามตัวให้ ศูนย์ห้าสาม นะคะ ส่วนเลขธูปปู่ก็คือ เจ็ดแปดห้า โดยเน้นย้ำไปที่ ห้าสาม อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ